ผ้าป่าสามัคคี ผ้าป่าสามัคคี วันนี้วันดีเชิญมาร่วมศรัทธา
วัดวังโบสถ์ไร่เนิน ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยหลวงพ่อชอบ มหาวีโรเจ้าอาวาสพร้อมด้วยคณะกรรมการ ขอเชิญสาธุชนผู้ใจบุญ ร่วมการกุศลบริจาคฝากอนุโมทนาทอดผ้าป่าสามัคคีสร้างบารมีร่วมกัน ส่งเสริมและสืบสานประเพณีในพระพุทธศาสนาที่สืบทอดมาตั้งแต่ต้นพุทธกาลจนมาถึงปัจจุบันไม่น้อยกว่า 2,600 ปี กำหนดการมีดังนี้ วันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคม 2565 ฤกษ์งามยามมงคล เริ่มเวลา 8 โมงเช้าเป็นต้นไป ขอเชิญพี่น้องสาธุชน ร่วมเปิดโรงทานการกุศลตามกำลังศรัทธาได้ร่วมถวายพระสงฆ์เลี้ยงสาธุชนที่ไปร่วมงาน เวลา 10 โมงเช้า พระสงฆ์ 19 รูปเจริญพระพุทธมนต์มงคลคาถาเสริมมงคลราศีแก้เคล็ดปีชง ให้แก่ทุกคนที่ไปร่วมงาน บุญภาวาสนาช่วยที่จนก็จะรวยที่ป่วยก็จะหาย ที่นายก็จะรัก เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์ 19 รูป เวลา 11 นาฬิกา 49 นาทีหลวงพ่อชอบเทศอานิสงส์ทอดผ้าป่าหนึ่งกัน และเวลา 12 นาฬิกา 19 นาทีถวายผ้าป่าสามัคคีพร้อมกัน ลืมไม่ได้ 20 มีนาคมนี้ ร่วมงานทอดผ้าป่าสามัคคีที่วัดวังโบสถ์ไร่เนิน กุศลก็มีของดีก็ได้ หลวงพ่อชอบมหาวีโรมีข่าวมาแจ้งให้ญาติโยมได้ทราบ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดในปัจจุบันนี้ ทางวัดวังโบสถ์จึงขอยกเลิกงานปิดทองหลวงพ่อเทพนิมิตรมีผ้าป่าสามัคคีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น และคืนวันที่ 19 และ 20 มีนาคมมีภาพยนตร์ให้ชมทั้งสองคืน โดยคุณรถมณีฉาย ร่วมด้วยบินหลาสาวเป็นเจ้าภาพจัดให้จัดฉายโดยวรทัศน์ภาพยนตร์ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญสาธุสาธุอนุโมทามิ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ